เป็นดาราครับเป็นดารา
เป็นมั่นอยู่นะเราอะเดี๋ยวเปิดออกมากูรู้แล้วอีคนนี้มันเป็นใคร เอากูไม่ให้ออกมาหรอกให้มึงอัดอั้นอยู่อย่างนั้นแหละ สวัสดีค่ะอยู่นะคะกับรายการปลดทอล์กปลอดเชื้อนะคะตอนนี้เป็น EP ที่ 685 นะคะหลังจากที่เรานะคะขอสปอนเซอร์ทุก EP และ EP นี้มีสปอนเซอร์ค่ะสเปรย์ล้างตาหมีขั้วโลกเหนือค่ะ <laughs> นี่นะคะเป็นสเปรย์อย่างดีเลยนะคะตานะคะเป็นแต่หมีเนี่ยไม่เหมือนอย่างอื่นเพราะเป็นหมีขั้วโลกเหนือนะคะสามารถฉีดได้ทั่วไปเลยนะคะก็สปอนเซอร์ก็แล้วแต่ถ้าไม่มากูก็จะรีวิวให้เละเทะไปหมดเลยนะคะก่อนอื่นนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะที่ช่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่า EP นี้ได้ข่าวว่าแซ่บมากเมื่อกี้ต้องขอสารภาพก่อนเลยนั่งหันหน้ามาทางนี้แขกรับเชิญเดินผ่านก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครไม่ได้ผิดที่ตัวช่วยผิดที่กูกูโง่จริงๆนะคะเริ่ม ฮัลโหลค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้หญิงผู้ชายคะเนี่ย
ลื่นไหลทางเพศครับ
ว้ายกระเทย ลื่นไหลทางเพศจริงเหรอ
ใช่ครับลื่นไหลทางเพศครับ
เล็บยาวมาก ชื่อเล่นกี่พยางค์คะ
เพียงเดียวครับ
พยางค์เดียวเป็นยูทูบเบอร์นักร้องนักแสดงคะ
เป็นดาราครับเป็นดารา
เป็นมั่นอยู่นะเราอะเอาจริงๆผลงานล่าสุดช่องอะไรคะ
มากสีครับมากสี
มากสีมีสีอะไรบ้างคะลองพูดได้ไหมเอ่ย
สีเขียวสีแดงสีม่วงสีเหลืองสีส้มครับ
ยังไม่ถึงเลย
ยังแบบฟ้าครับ
<laughs> เป็นคนกรุงเทพหรือคนต่างจังหวัดคะ
กรุงเทพครับ
คนกรุงเทพชื่อเล่นหนึ่งพยางค์ชื่อเล่นเกี่ยวกับสัตว์ไหมคะ
ไม่เกี่ยวครับ
มีแฟนหรือยังคะ
คุยคุยอยู่ครับ
คุยคุยคุยถึงขั้นไหนคะ
6 ปีแล้วครับ
6 ปีนั่งคุยหรือนอนคุยคะ
ทั้งนั่งทั้งนอนเลยครับ
ถ้านั่งนอนอันนี้จะถามแบบคำถามจากทางบ้านนะกันหรือยังคะ
อีกครั้งดีกว่า
อ้าวโดนแล้วแขกรับเชิญของเราโดนแล้วค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวเปิดหน้ามาเราจะดูนะคะว่าเป็นใคร <laughs> มีช่อง YouTube ไหมคะ
มีครับมี
เราเคยเจอกันไหมคะ
บ่อยมากครับบ่อยผมเคยไปบ้านพี่เอ็มด้วยแต่ตอนนั้นไม่เจอพี่เอื้อครับเจอเป็นผู้ชายคนอื่น
อ้าวเอาโป๊กกูแล้วอ้าว เราเคยดื่มด้วยกันไหมคะดื่มเหล้าด้วยกันไหมคะ
เคยครับ
เราเคยไปม็อบไหมคะ
<laughs> ไม่เคยครับ
โอเคแฟ้มนะคะ รูปที่หนึ่งอันนี้คืออะไรไข่เหรอ ชื่อพันธุ์มะม่วงพันธุ์อะไรอ่ะ อันที่สองหนวดหนวด LGBTQ ลื่นไหลทางเพศมีอยู่คนเดียวนะซัดดัมฮุสเซน <laughs> อันที่สามได้เงินล้านข้ามคืน ถูกหวยเหรอ Elle Fashion Week ขำจริต ลื่นไหลทางเพศ มีหนวด คนเดียวในวงการเกี่ยวกับวงการนางแบบ พี่มอริสเคค่ะ ไอ้เขาเป็นนายแบบ เดี๋ยวเปิดออกมากูรู้แล้ว อีคนนี้มันเป็นใคร เห็นหนวด อันนี้คือสัญลักษณ์เขาเลย นึกถึงตอนนี้นะคะ ยังไม่พูดชื่อ ถ้าพูดออกมาเราจะอาจจะต้องมีการเหนียมอาย เราจะถามไปเรื่อยๆ จริงหรือไม่ที่คุณผมยาวประมาณกลางหลัง แต่คุณยังชักทุกวัน
ไม่จริงค่ะ
ตอแหล <laughs> เนี่ยเห็นไหมพอเราไม่รู้เราจะถามอะไรก็ได้
ไม่จริงไม่จริง
อ่ะกูไม่ให้ออกมาหรอกให้มึงอัดอั้นอยู่อย่างนั้นแหละ <laughs> คุณมีความสูงประมาณเกือบ 180 ปัจจุบันมีแฟนแล้วคบกับนักร้องชื่อดัง
ไม่ถึงค่ะ
ยิ่งยงยอดบัวงาม <laughs> งงไปหมดเลยแต่ยังไม่ให้ออกอ่ะ ตอนนี้ธุรกิจขนมเปี๊ยะเป็นไงบ้างคะ <laughs> สะใจกูเว้ย <laughs> ออกมายังอยากเมาว่ะขอตอบมีหนวดแบบนี้ลื่นไหลทางเพศฟลุค กะล่อน ไม่ถูกตบหน้ากูเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สุดท้ายก็มาจนได้ อันนี้คืออะไร
มะม่วงกะล่อน
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวคัด พันที่อะไร ใครดูว่าเป็นมะม่วงอีดอกอะ รูปทรงก็ไม่ใช่มะม่วง แล้วกูต้องมองเป็นกะล่อนอีก อันนวดได้
อ่ะ
อันนี้คือฟลุกเหรอ
ถูกหวยฟลุก
ฟลุก อันนี้ก็คือ Elle Fashion Week
อ่า
หลายๆคนจะเจอตัวยากมาก
พี่เอ็มเก่งมากเลยอ่ะ
พี่เก่งอยู่แล้ว พี่ทำมาประมาณ6ซีซั่นตอบถูกคนเดียวคนแรก
แต่ว่าดูขอแก้เรื่องหนึ่งได้ปะ
อ่ะ
ไม่ได้ช่วยตัวเอง2 ปีแล้ว
จริงเหรอ
ใช่พี่เอ็มอย่าพูดไปนะ
<laughs> มึงมีพิรุธ อ่ะ อันนี้เราเป็นคำถามจากอันนี้ก่อนจากทีมงานเดี๋ยวเราค่อยมามอยทำไมต้องการล่อน
โอ้โหย้อนกลับไปตั้งแต่เด็กเลยอะตอน15ตอนเล่น Facebook ใหม่ๆเหมือนแบบกลุ่มเพื่อนเหมือนไม่มีใครตั้งชื่อจริงนามสกุลเขาก็เหมือนคิดขึ้นมาเองก็เลยให้รุ่นพี่คิดให้รุ่นพี่คิดว่าฟลุค กะล่อนก็เป็นแค่นั้น
คือเราจริงๆเราเป็นมานานยังฟุก
คือหนูอะแปลกอย่างหนึ่งไม่เหมือนคนอื่นที่แบบว่าเออรู้ตัวมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าแอ๊บแมนหรืออะไรเงี้ยแต่เราอะโตแบบผู้ชายมาจริงๆเพราะว่าหนูตอนในกรมทหารไงตื่นมาเนี่ยถ้าวันเสาร์อาทิตย์เพื่อนมารอเตะบอลหน้าบ้านแล้วต้องวิ่งไปสนามบอลแล้วพ่อให้ออกกำลังกายไปฝึกทหารสอบทหารมาตั้งแต่เด็กยัน15มันไม่มีโอกาสได้คิดว่าแบบอุ๊ยกูชอบผู้ชายไม่มีเลย
มึงมันมีคนแบบนี้จริงกูอาจจะเห็นเป็นคนแรกที่แบบมารู้ตัวตอนโตใช่ไหม
ใช่เหมือนพอพ่อเสียเราก็เริ่มแบบตอนอาบน้ำก็เริ่มแบบอุ๊ยผู้ชายคนนั้นหน้าตาดีเนาะแบบคิดคนเดียวในใจแต่ก็แบบแอบงงๆไม่
แล้วก็ตาม มึงเพื่อนกูอ่ะคือโตมาในค่ายทหารเหมือนกันเดี๋ยวขึ้นรูปตรงนี้ชื่ออีเปีย โกหกพ่อว่าลงมาเล่นบอลแต่ลงไปดูดทหารอยู่ตรงก๊อกน้ำก็มีเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงไหม
เล่นบอลจริง มีแต่ก็เหมือน2 เดือนก็เลิกอะไรเงี้ยแบบไม่ได้มีสัมพันธ์อะไรมากกว่านั้นเพราะว่าแบบเราก็นิ่งๆอ่ะเฉยๆแบบไม่เป็นอ่ะแบบ
คนประเภทไหนที่เราไม่ชอบที่สุด
ไม่ชอบคนที่ทักไม่ดีอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเพื่อนนี่แหละแบบแต่ตอนนี้ก็พูดตลอดจนมันก็ดีขึ้นเหมือนแบบเวลาเราแต่งเราเป็นคนแต่งตัวเยอะไง
อ่า อ่าอ่า
ไม่แต่งตัวไปไหนอะอะไรอะไรแบบเนี้ยคือรู้สึกว่า
ซึ่ง ใช่ไหมประเภทเสื้อ เลิศไอดอลของเราคือใครในไทย
ไม่มี
มีหน่อย
พี่เอื้อละกันพี่เอื้อละกัน
<laughs> ต่างประเทศมีไหมไอดอลต่างประเทศ
เบลล่าฮาดิด
ชอบมาก
ชอบมาก
ทำไมถึงเปิดช่อง YouTube อ๋อแต่เรื่องเปิดช่อง YouTube อันนี้คำถามบางครั้งว่าฟุกก็ทำมานานแล้วก็เป็นสายใช้คำว่าเน็ตไอดอลมาตั้งแต่แรกๆ
ดาราดารา
เพราะว่าโตเป็นดาราใน YouTube นิสัยส่วนตัวอะไรของเราคิดว่าเด่นชัดสุด
หนูเป็นคนแปลกที่แบบเป็นคนแต่งตัวแรงแล้วคนชอบคิดว่าแบบตัวจริงจะแบบแรงจะแบบแต่จริงๆอ่ะไม่ค่อยพูดคำหยาบด้วยแล้วก็แบบคือแบบถ้าเจอผู้ใหญ่หรืออะไรจะเรียบร้อยมากๆไม่รู้เป็นไรเหมือนกันขี้กลัว
แรงใช่ คือจริงๆเราอะเจอฟุกครั้งแรกเมื่อประมาณหลายปีมากๆเราคิดว่าเด็กคนนี้อันนี้พูดถึงน้องนะว่าเป็นเด็กที่ไม่เลิศ ไม่น่าคบดูไม่มีกาลเทศะดูแบบ fierce ดูเป็นแบบคนนิสัยไม่ดีอะแต่เจอปุ๊บอะจริงเหรอมึงแอ๊บปะเนี่ยเจอครั้งแรกอะก็คิดว่าแบบทำไมดูเรียบร้อยจังว่ายเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบเรียบร้อยจนแบบตอแหลแหละจนครั้งต่อไปเจอทุกครั้งก็เป็นอย่างนี้ออกแสดงว่าบางทีมันอาจจะเป็นแค่รูปลักษณ์ภายนอกกูว่าคำถามอันเนี้ยเล็กน้อยมากเรามาถามถึงเรื่องนี้ดีกว่าขนมเปี๊ยะเป็นไงตอนนี้
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ก็ดี
ทำไมวะทำไมเราถึงกล้าที่จะออกมาพูดในสิ่งที่คนไม่กล้าพูด
เอาความจริงนั้นหนูเราทำงานโดยไม่ได้เดือดแทบไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยลูกค้ามีปกติแต่ที่รู้สึกอยากออกมาพูดเพราะว่าพอเรามาศึกษาหรือมาดูจริงๆอ่ะเราก็คือประชาชนคนหนึ่งที่ต้องการความถูกต้องในหลายๆอย่างหรือว่าการพัฒนาประเทศที่แบบพัฒนาเหมือนประเทศอื่นๆที่แบบไม่ได้อยู่กับที่หรือแบบระบบอะไรเดิมๆที่แบบมันกดเราอยู่อะไรเงี้ยเราแค่อยากออกมาพูดออกมาใช้เสียงเฉยๆแค่นั้นเอง
สมมุติหลายๆคนมองว่าแบบมึงหิวแสงหรือเปล่าอีฟุกมึงถึงออกมาพูด
หนูอะไปเสื้อแดงกับแม่เนี่ย14วิ่งหนีกระสุนที่ราชมังได้14ทุกวันนี้ยังอุดมการณ์เดิม
แล้วเวลาการที่เราออกไปมีกลัวผลกระทบไหมกับเรื่องงานหรือกับ
ตอนแรกหนูว่าไม่กลัวเลยนะเพราะหนูรู้สึกว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องอะเพราะว่าถ้าเราได้ชัยชนะทุกคนได้เหมือนกันหมดไม่ใช่แค่กลุ่มที่มันไม่เรียกร้องซึ่งตอนแรกไม่คิดว่าจะเกี่ยวกับงานแต่พอแบบมันมีงานหนึ่งงานใหญ่สักงานสองงานที่แบบไปถ่ายได้ครึ่งหนึ่งแล้วแหละเฮ้ยอยู่มา cancel แล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็คุยกับพวกพี่เอแคร์พี่อะไรเรื่อยเปื่อยสรุปมันเกี่ยวเพราะเขาก็โดนเหมือนกันงานนู้นงานนี้เราเลยกลับมาคิดพอกลับไปดูเหตุผลที่เขา
อ่า
cancel เขาแค่บอกว่าเออพอดีมีการเปลี่ยนตัวซึ่งจริงๆเราทำงานไปแล้ว70%ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
จ่ายเงินไหม
จ่ายครึ่งหนึ่ง
คิดยังไงกับขนมหลากสี
เอาจริงอะหนูไม่เคยมีปัญหาเลยนะเพราะว่า
แท็กก่อนทีนึงกูชอบมากอีฟุกอ่ะอันนี้เอามามึงเทปนี้นะอีดอกมึงไม่ต้องขยบมึงนั่งดูเลยอีเซงเซมอี
ไม่จริงๆอ่ะหนูไม่เคยมีปัญหาเพราะหนูไม่เคยโดนด่าแล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาเป็นแบบสลิ่มอ่ะเขามีความคิดยังไงจนกระทั่งที่แบบเราออกมาเขาเอาไปถึงม็อบอะไรเงี้ยเขาแชร์รูปเราไปแบบว่าเราติดป้ายแบบเอาชีวิตวัยรุ่นกูคืนมา เขาบอกว่าหนูว่าโตมาแล้วแก่เลยเหรอจะเอาคืนกับใครหนูเลยเพิ่งรู้ว่าอ๋อสลิ่มมันโง่แบบนี้
เอาจริงๆพูดแบบในภาษาที่ภาษาทางราชการนิดนึงอยากให้เขาไหม
อยากให้นิ้วด้วยว่ะ นิ้วกลาง
<laughs>
โง่แบบกูไม่กลับเลยนะทุกคน
จริงสมมุติว่ามันมีกลุ่มขนมหลากสีอยู่กลุ่มหนึ่งอะได้รับผลกระทบ
อ่ะ อืม
แต่พูดไม่ได้มีความรู้สึกสะใจเล็กๆไหม
อืม ชอบมากชอบมากแต่เขาก็จะหาอะไรออกมาแบบที่แบบมันแบบเป็นไปไม่ได้แต่เอามาโต้แย้งอ่ะ
<laughs> อยากจะบอกว่าจริงๆโลกเนี้ยที่คุณหัดเริ่มพิมพ์เนี่ยไม่ได้มีแค่ Facebook มันมี Photoshop ด้วยนะรู้ยังมันมีตัดต่อเนียนกับไม่เนียนคิดด้วยนะ
สุกอ่ะ
<laughs> คือตอนนี้เราก็กลายเป็นที่เขาบอกว่าเราเป็นนางฟ้าม็อบเนี่ยจริงไหม
หุยนางฟ้าเลยเหรอก็จริงๆหนูก็แอบตกใจที่พอเราออกมาแบบหุยคนแบบกลับมาแบบขอบคุณซึ่งแบบหนูก็แอบงงว่าขอบคุณทำไมซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราควรจะทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็มีการ fitting เสื้อผ้าหลายๆชุดจริงไหมก่อนที่เราจะออก
จริงๆไม่มีนะเราหาแค่อะไรที่มันใส่ง่ายๆวิ่งง่ายๆเพราะว่าตอนแรกคิดว่า
ไม่ง่ายชุดมึงวิ่งไม่ง่ายเลยสักชุดหนึ่งอีโฟก
คือตอนแรกอะหนูคิดว่าการออกไปเรียกร้องที่ถนนอะไรเงี้ยคิดว่าเป็นเรื่องปกติของทุกประเทศก็ทำได้อย่างสันติวิธีแต่พอไปของจริงอะพี่เอ็มเหมือนอยู่ในสนามรบมันมีเสียงปืนเสียงอะไรเต็มหมดซึ่งแบบเฮ้ยซึ่งทุกคนวิ่งมือเปล่าแล้วแบบเรามาทำอะไรกันอยู่เนี่ยเรามาเรียกร้องสิ่งที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานไม่ใช่หรอวิ่งกันแบบไฟลุกแบบติดมาตามแก๊สน้ำตาอะไรเงี้ย
ให้ฟุกฝากบอกกับคนที่คิดเห็นว่าสิ่งที่เราทำไม่เหมาะสมหน่อย
คือหนูจะบอกว่าจริงคือจะไปเปลี่ยนความคิดคนที่แบบว่าเขาที่โตมาแล้วแบบเขาไม่ได้รู้อะไรพวกเนี้ยคือเราก็พยายามจะเข้าใจว่าสมัยก่อนอ่ะมันไม่ได้มีโซเชียลหรือไม่ได้มีที่แบบว่าศึกษาได้ง่ายๆเหมือนตอนนี้มันก็มีหลายบ้านที่ทักมาปรึกษาว่าพ่อแม่นั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยควรทำยังไงดีหนูก็จะบอกว่าแบบค่อยๆพูดเพราะว่าเขาว่าอยู่อย่างนั้นมา30-40 ปีแต่เขาไม่ได้แบบมารู้ภายในวันสองวันจะเปลี่ยนความคิดได้อะไรเงี้ยเหมือนมันต้องใช้เวลาแล้วก็พูดกับเขาไปเรื่อยๆอะค่ะเพราะสิ่งที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงๆแล้วก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคนด้วย
อ่า อืม อืม ให้ฟุกฝากให้กำลังใจคนที่ติดเชื้อโควิดตอนนี้หน่อยดีกว่า
คือจะบอกว่าทุกคนสู้ๆอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าทุกวันนี้มีแต่ประชาชนที่ช่วยกันขอยกตัวอย่างอย่างนาราหรือพี่พิมพ์ริพายที่มาที่ทำเตียงสนามอะ
อ่า
ซึ่งจริงๆอะมันไม่ใช่หน้าที่ของเขาด้วยซ้ำอะ
เออใช่
คือเราบอกว่าถ้าโครงสร้างรัฐบาลมันดีอะจะไม่มีที่ให้ทำบุญ
เลิศคิดยังไงกับคำว่ากาดตกกูขออีกคำหนึ่ง
คือจะบอกว่าตั้งแต่มีโควิดมาไม่เคยได้แมสฟรีไม่เคยได้เจลแอลกอฮอล์ฟรีซื้อกันเองใส่แมสจนจมูกอะจากโด่งๆมันหุบเข้าไปหมดแล้วอะ กาดตกตรงไหนอะ
สามคำให้ลุงแต๋ว
ลุงแต๋วเหรอ
ลุงแต๋วชื่อลุงแต๋วกูไม่บ้าพิงนะอีดอกลุงแต๋วขอสามคำให้ลุงแต๋วค่ะ
ชิบหาย
<laughs>
ได้ปะ
เอาฟังช่องทางการติดต่ออีกรอบหนึ่งฟุกเอาช่องทาง
ค่ะโลกคนมีหนวดค่ะพี่เอ็มทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เลยแล้วก็ IG Facebook ก็ฟลุค
ค่ะ
กะล่อนเลยค่ะ
ใครนะคะที่อยากติดตามน้องอยากจะดูอย่างน้องเนี่ยลงคลิปแต่งหน้าแต่งตัวเนี่ยทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วใครสนใจก็สามารถไปดูน้องได้แล้วก็การที่น้องทำอ่ะเราไม่ได้สนับสนุนแต่น้องไม่ผิดจ้ะ เจอกันบ๊ายบาย